ค่ะ เบิ่งหมากหอย น้องนัดเบิ่งหมากหอย หมากหอย หอยเชอรี่นะนี่ เวลาเฮามานี่มาหาเอาแถวอันกระเบ้าน้ำหั่นนะ นี่แถวเลาะคะนาเนี่ยก็หลายหลายได้น้องนัด นี่ ฮะ อันนี้หนูเอาคีบอยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ป้าลองงมให้เบิ่งเด้อ อยู่เลาะคะนานะ นี่อยู่แถวคะนานี่ บ่แม่นหน่อยได้นะ เอา อันนี้สูบน้ำเข้ามาพี้บ่ สูบเข้ามาเฮ็ดหยัง สูบ
ไถแล้วก็ปั้นน้องไว้
บ่ ดีค่ะ น้ำบ้านเพิ่นหลายหลายค่ะ 10 ไร่นะนี่ พวกหนูย่างลงมานี่ พู้นนะ พู้น 12 ไร่ ทางตะกร้าพร้อมดู ฮอดต้นไม้อันกลางๆ นาหั่นนะ ขนาดพุ่มกลางหั่นนะ กว้างแฮง หนูว่าสิมาอยู่เฮ็ดนานำเพิ่นนี่ล่ะ บ่ต้องเมือบ้านกอกดอก ดำนาแล้ว เอาข้าวมากินว่าซั่น
แบ่งข้าวให้นะ ทำด้วยนะ
เบิ่งหมากหอยนะผู้ หลายหลาย สิให้หนูดำจักมื้ออยู่น้ำนี่ ดำจนแล้วว่าซั่น เอาอยู่สองไอ้น้องนี่เนาะ ตะมอกสิบ่เอาเมียปะซะบ่ว่าซั่น
บอกว่าถ้าป้าถอนอยู่นี่ ตะหมอกจะไปหาผู้สาวว่าซั่น
เออ ตะมอกสิเอาเมียปะ
ให้เพิ่นไปลองดู ให้เพิ่นอยู่ที่จะไปเอาเมีย
ค่ะ ใส่รถ อันนี้ใส่รถปั่นแล้วนะ รอบนึงค่ะ บัดนี้มันนานแล้วก็เลยเอารถไถน้อยปั่นซอยเนาะ เพราะว่ามันสิได้ดำง่ายขึ้นกว่าเก่า ง่ายหญ้ามันก็สิบ่หกเนาะ นี่เบิ่งหมากหอยได้ละปุ่มละป่ำอยู่นี่นี่ เบิ่งเกล็ดหมากหอยนะฮะนะ เป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่ เดี๋ยวให้ป้าลองงมหอยอยู่คันแทนาให้เบิ่งเด้อ เมื่อกี้เราจกเอาจกเอาไหมหนูละ โอ้ย หลายโพด เป็นตะเมื่อยเนาะ ถุงตีนหลุดแล้วหะนะ คอมันบ่ได้ล็อก ชัดอยู่บ่ ปาดเบิ่งหมากหอย อ้า หมากหอยพี่ฟูอุลูอลางอยู่นี่ โอ้ ผู้ทั้งกระปูทั้งหอยแม่ บ้านเฮาบ่เคย บ้านเฮาบ่หลายปานนี้แล้ว มาเห็นบ้านเพิ่น คือหลายกระดอกกระเดี้ยแท้นะ ค่ะ นี่อยู่น้ำแอ่งน้ำนี่หลายหลายนะนี่ น้ำมันสิบุยออกมาแล้วหอยมันก็สิอยู่ในนี้ ค่ะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ จูดหญ้าไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาดำนาอยู่นี่ โอ้โห <laughs> ค่ะ อยู่บ้านเราให้งาม ชื่อว่าป้าวอนที่มาได้ผัวอยู่บ้านเราให้งามหั้นนะคะป้า
โอ้ ไม่ใช่บ้านเจ้าบ่มาหั่นบ่
ค่ะ เพิ่นมาได้ผัวอยู่นี่
โอ้ เพิ่นมาได้ผัวอยู่บ้านเราให้งาม
ค่ะ
เพิ่นมาอยู่บ้านเราถึงแล้วบ่
โอ้ย มาอยู่แต่หนูยังน้อยพู้น เป็นสาว 30 ปีแล้วล่ะ มาประมาณนี้ล่ะ 20 กว่าปี
เจ้ามาน่ะ เจ้ามาทางเลย มาบ้านนาไคอยู่บ่
เอ้ยบอน ไม่ผ่านบ้านนาไคได้
มาทางที่เล่นเลยบ่
ค่ะ มาทางถนนตัดใหม่
โอ้ แสดงว่าออกไปทางบ้าน
โอ้โห
ทางบ้านน่ะ นั่นแหละทางที่เล่น
ค่ะ
ที่เล่นแล้วขับไปทางเลิกนี้มา เอาหน้าเขาอยู่ดอนเลย
หน้าเฮานี่อยู่หม่องใด หน้าเฮานี่ หน้าเฮานี่ หน้าเฮานี่ชื่อว่าจังใด ฮะ นากอกค่ะแม่ ทางออกไปนี่บ้าน ออกบ้านใดแม่ ออกไปนี่บ้านใด ออกไปทางบ้านจุบจังค่ะ
โอ้ เฮาบ้านเล่าแล้วล่ะ ไปทางบ้านจุบจังเลย
ค่ะ
ไป ไป ไปบ้านใต้
ค่ะ
ที่ได้จอกกินน้ำ
ไม่ได้เอามา ค่ะ แม่จะอยู่บ้านเลยบ้านนาไคบ่ บ้านนาไค อ๋อ เห็นอยู่หรือเปล่า มือพันพวกหนูกลับมานะ
ไปสวนสิ
ค่ะ เดี๋ยวยังถามพลขับก่อนเด้อ ขามือ ค่ะ จ้ะ ร้านน้ำแข็งวาสนาบ่ อยู่บ้านนาไคตะมอก ร้านน้ำแข็งวาสนาอยู่บ้านนาไค นี่ เราโทรมาแม่เอฟซี เอ้า คุยนำลาวดู เดี๋ยวเมื่อยังแวะหาละ เฮ้ย งมหอยเฮาเบิ่งแน่ สิละหอยนะ <laughs> สิละคู่เฮาได้สะ เอ้า นี่หอยนี่น้องนัดนี่เอาตามแจนานี่นี่ นี่ เยอะเลย น้อง
หอยน่ะเยอะมากเลย
เยอะมากเลยค่ะนี่
มาช่วยกัน
มีแต่หอยนะน้องนัด พี่ ลูกปุ่มลำปั๊มอยู่ปั่นมวยมาข้อยังวะ เอาเปิดมา ผู้น้องนัด อู้ สะออนหอยค่ะ แต่ว่ามันกินข้าวดิ มันอันตราย มันสิบ่ได้กินข้าว ได้กินหอยนะ
อันนี้ฮะ
หอยสิให้งม
ป้าแตงโมให้
<laughs> อันนี้ก็กระสอบปุ๋ยหอยทางเบิดได้ค่ะ เอ้า ลุงไหวยังหิ้วลงมาอีก
ลงมาอีกเบิด กระต่าเปล่าอยู่หั่นก็ได้
กระต่าเปล่าหลายหลาย เออ
มาจานเอามา
เฮ้ย เดี๋ยว แสดงก็เด้อ <laughs> นี่ เบิ่งพวกหนูเก็บได้หลายแล้วเด้อ นี่ค่ะนี่พี่ เต็ม ได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะ นี่ค่ะนี่ น้องนัทจะกินบ่น้องนัท นี่มา เดี๋ยวสิเอาเมือให้ลูกหวายก้อยสู่กินเด้อแมลง <laughs> ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะนะ เดี๋ยวได้เวลาดำนาแล้ว เดี๋ยวป้าวอนแล้วสิหายหัว เอาเก็บแต่หอยอยู่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ลงนากันแล้วนะ บัดนี้เป็นหน้าเป็นตากันแล้ว จังซี่ละค่ะ เฮาดำนาไปก็หากินกันไป ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ